กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยค่ะ สี่ตะกร้าค่ะ แปดตะกร้านะคะ สองค่ะ 16 ค่ะ 20 ค่ะ สี่ค่ะ 8 ค่ะ 12 ค่ะ 32 ตะกร้านะคะ 40 ตะกร้านะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ นม 20 ขวดนะคะ ครับก่อนลูก
ครับก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ยุ้ยครับ
ครับดี
ขอบคุณครับผม เป็นลม
ครับ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ ก่อนแม่แสน เสียงอะไร เสียงหน่อยละ เสียงหน่อย ครับ ครับก่อน ครับ เดี๋ยวก่อนแม่แสนรัก ให้น้องดาวพระศุกร์กินนมก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ยังไง ขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับดีๆ ขอบคุณครับ หิว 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 ขอบคุณครับ ขอ ขอ เอา ผลไม้ให้แม่แซนก่อน เดี๋ยวก่อน ช่วยกันลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ยุ้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว โอ้ มีเสียงดังเลยเนาะดวง ดวงดวง นี่ นี่ ดวงดวง ครับ
ตามงามๆ เด้อ ตามงามๆ ตามดีๆ
กราบขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่ค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ ที่เมตตานะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่ยุ้ยค่ะ คุณแม่ยุ้ยนะคะ ที่เมตตานะคะ ขอให้คุณแม่มีความสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ ไม่เจ็บไม่จนนะคะ มีเงินแสนเข้าบ้าน มีเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันนะคะ ขอให้ธุรกิจกิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้นไปนะคะ